สวัสดีครับเพื่อนๆชาวพระสมเด็จ แห่งประเทศไทยครับเพื่อนๆ ขอใช้คำนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเพิ่งนึกออก ก็ นาทีกว่าๆต่อจากนี้ผมอยากจะให้ดูครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าถ้ายังดูไม่เป็นก็ ก็ก็ถาม ในคอมเมนต์แล้วกัน เพราะว่า ใช้เวลาหนึ่งนาทีกว่าๆก็คงจะอธิบายไม่ได้ทุกอย่าง ก็ให้ดู สามร้อยหกสิบ องศาขององค์พระ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สามจุดสอง หรือ สามจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ จะมีทั้งหมด หก ด้าน กว้างคูณยาวคูณสูงแล้วคูณหนา นิติของพระเนี่ยครับเพื่อนๆถ้าดูไม่เป็นก็ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าที่ผมให้ดูนี้ถ้าดูไม่เป็นก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาให้ดูอะไรนะครับ อันนี้ก็ พูดตรงนี้แบบนี้เลยแล้วกัน ก็ ให้ดูทั่วองค์พระครับ จากข้างหน้ามาข้างหลังด้านข้าง แล้วก็ ครบทุกด้านนะครับเพื่อนๆ ทุกคลิปผมจะทำสั้นลงสั้นลงแล้วก็สั้นลง เมื่อก่อนผมต้องทำสามนาทีกว่า เดี๋ยวนี้ผมทำแค่ นาทีกว่าๆ ปลายคลิปแล้วครับ เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ที่อยู่อะไร